เรื่องต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องใหม่และเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ กระทรวง DES ค่ะ ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างชุมชนดิจิทัลสตาร์ทอัพและพื้นที่ต่อยอดธุรกิจนะคะ เพื่อหวังจะให้เป็นพื้นที่ในการสร้างสรรค์ และทดลอง เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ลงพื้นที่โครงการ Thailand Digital Valley ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างอาคาร TDV2 Digital Startup Knowledge Exchange Center และพบปะ Digital Startup พร้อมมอบหมายสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล เร่งสร้าง TDV3 Digital Innovation Center หัวใจสำคัญของโครงการ โดยหวังเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ทดสอบทดลอง พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลขั้นสูงที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ด้วยขนาดพื้นที่ 40,000 ตารางเมตรค่ะ
ดีป้าไม่ได้ทำคนเดียว หรือสำนักงานส่งเสริมเนี่ยไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้สำเร็จได้คนเดียวนะครับ องค์ประกอบแรกคือการร่วมมือกับบุคคลอื่นนะครับที่เป็นเจ้าของกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับนะครับเพื่อทลายข้อจำกัดเหล่านั้นให้เมืองไทยสามารถมี ecosystem ได้นะครับ 2. พยายามสร้างบรรยากาศให้ประเทศไทยดูน่าสนใจ บรรยากาศให้ประเทศไทยน่าสนใจก็คือ 1. มีตลาด 2. มีคนเพียงพอ เวลาเราผลิตเรื่องคน 20,000 คนเราบอกไม่เพียงพอโดยเสมอสำหรับ investor หรือคนทำงานที่นี่นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการสร้างให้คนไทยเนี่ยสามารถมีโอกาสทางการตลาด และสามารถพัฒนากำลังคนได้เพียงพอต่อความต้องการของ investor ได้ เอาแค่ 2 เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่หืดขึ้นคอมากสำหรับประเทศไทย แต่ละบางประเทศเนี่ยเขาทำเขาเรียกว่า sandbox ขึ้นมา ซึ่งก็เป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาข้อจำกัดต่างๆ ทดลองทำดูก่อนให้มันเกิดประสบความสำเร็จ แล้วก็ขยายผลตามเขาเรียกว่าตัวบทกฎหมายเดิมที่เคยเป็นข้อจำกัดอยู่ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในความตกลงวันนี้ที่ท่านรัฐมนตรีได้สั่งการไว้นะครับ
โครงการ Thailand Digital Valley จะมีบทบาทในการเป็นศูนย์กลางการออกแบบพัฒนา วิเคราะห์ ทดสอบ ทดลองเทคโนโลยี และนวัตกรรมดิจิทัลขั้นสูงสำหรับดิจิทัลสตาร์ทอัพและบริษัทเทคดิจิทัลชั้นนำระดับประเทศและระดับโลก ก่อนต่อยอดสู่ตลาดเชิงพาณิชย์เป็นระบบนิเวศที่เชื่อมโยงบริษัทชั้นนำกับดิจิทัลสตาร์ทอัพในเทคโนโลยีเป้าหมายค่ะ